รถจาก DD51 นะครับ ที่ ผู้รับเหมาซื้อมือสองมาจากญี่ปุ่น เคยลากชุด JR Blue Train อยู่นะครับ ตอนนี้กำลัง จอดโหลดหินโรยทางนะครับ เตรียมไป โรยทางในงานก่อสร้างทางคู่นะครับ เดี๋ยวถ้าโชคดีผมน่าจะได้ถ่ายตอนที่ รถคันนี้ทำงานนะครับ อันนี้ก็จอดอยู่ช่วงระหว่าง แถวสถานีคลองตะคดนะ มีหลาย กระบะที่มีหินเติมแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ทยอยเติมหินเพิ่มอยู่ ก็มันเลี้ยวกระบอกของเอกชนที่มารับเหมาโครงการก่อสร้างทางคู่นะฮะ เท่าที่นับดูคร่าวๆต้องตักประมาณ 8 เที่ยวนะครับ ถึงจะเต็ม กระบะของรถไฟ เจ้าหน้าที่กำลังไปเตรียมรถจักรด้วยนะครับ มีแววว่าวันนี้เราจะได้เห็นรถคันนี้ ทำงานแน่ๆเลยฮะ เดี๋ยวรอติดตามรับชมกันได้ในช่อง Banpong station เลย เครื่องแล้วครับ เสียงเครื่องนุ่มๆแต่ทรงพลังนะครับ คันนี้ 2 เครื่องยนต์ขนาด 2,000 กว่าแรงม้าเลยครับ ใช้เป็นรถจักรที่ลากขบวนหลักได้เลย เห็นเสียงเครื่องนิ่มๆแบบนี้แต่บอกได้เลยนะครับว่าส่งพลังมากโดยขนาดเครื่องยนต์ 2 เครื่องนะครับที่รวมกัน ถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิด2,500 แรงม้านะครับ แต่คือไม่ต่ำ กว่า 2,000 นะ เท่าๆกับพวกหัวรถจักรหลักของเราอย่างอัลสตอม GEA พวกนี้เลยครับ